เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย ในสมัยการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยทางเพื่อไทยเองเนี่ย ได้ยื่น การแก้ไขในมาตรานี้ไปสองครั้งแล้ว และไม่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภานะครับ เพราะฉะนั้นการที่พรรคก้าวไกลเองได้เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าคงจะเป็นการ ทลายกำแพง นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่า ทางสวเองนี่ได้ตั้งกำแพงเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เข้าใจว่าทางก้าวไกลนี่คงจะอยากหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้การโหวตเลือกนายกนั้นเป็นเรื่องเฉพาะของสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับอันนี้
คุณประเสริฐเห็นว่าในวันนี้พรรคก้าวไกลจะมีการเชิญพรรคเพื่อไทยไปหารือถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองด้วยหรือเปล่าครับ
มีครับวันนี้มีการพูดคุยกันครับได้นัดหมายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ ก็คงจะมีการ คุยถึงแนวทาง เกี่ยวกับการเลือกนายกที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ซึ่งขณะนี้เองเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้สอบถามไปยัง สำนักท่านประธานนะฮะก็ทราบว่าน่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า นะครับน่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า
เรื่องเรื่อง
อย่างนี้ในพรรคเพื่อไทยจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันก่อนไหมครับเพื่อนำข้อเสนอจากพรรคเพื่อไทยไปคุยกับพรรคก้าวไกลอะครับ
มีครับมีครับ
เรื่องของการแก้แก้ไขกฎหมาย สองเจ็ดสอง เนี่ย คืออย่างที่ก้าวไกลเขาถือโอกาสช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงดีเลยจะตีเหล็กตีให้ร้อนช่วงนี้ถ้าเกิดว่าทำได้จริงนี่คือ คุณประเสริฐคิดว่า ทำได้ไหมคะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยพรรคเพื่อไทยเคยเสนอไปแล้วมันถูกตีตกไปแต่ตอนนี้คนไทยต้องการนายกแล้ว
คือถามว่าทำได้ไหมถ้าทำได้เป็นเรื่องดีนะครับแต่แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย จะต้องใช้เสียง ของรัฐสภาเนี่ยเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
และในกึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยต้องมีเสียงสมาชิกวุฒิสภา แปดสิบสี่ เสียง นะครับเพราะนั้นในเรื่องนี้ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็ทำ เคยทำมาแล้วแล้วไม่ง่ายไม่เคยได้เสียงของวุฒิสภาถึงนะครับครั้งนี้เนี่ยผมยัง ยังเข้าใจว่าวุฒิสภานี่จะตั้งกำแพงสูงในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับว่าการแก้ไขนี่คงไม่ได้ง่ายนักตามที่คิดเอาไว้นะครับ
อย่าง สิบสาม เสียงเมื่อวานนี้ที่เขาโหวตให้กับทางคุณพิธาไปพอโหวตรอบสองเนี่ยคือ สิบสาม เสียงนี่ยังจะอยู่ไหมคะคุณประเสริฐมอง มองดูแล้ว
ก็ น่าจะยังอยู่นะครับเพราะว่าผมคิดว่าคนที่โหวตเมื่อวานนี้เนี่ยเห็นด้วยเนี่ย ก็คงจะตั้งใจมาแล้วและมีเจตนาที่จะ มองการเมืองอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะนั้นแล้วก็ยัง คิดว่าน่าจะยังอยู่อยู่ครับ
พี่เสิร์ชฮะคราวนี้ครับจะเพื่อไทยจะต้องออกแรงช่วยเพิ่มเติมเพื่อให้ได้เสียงสวเพิ่มขึ้นไหมครับพี่
จริงๆแล้วที่ก้าวไกลทำมาเมื่อการเลือกเมื่อวานนี้นะครับผมคิดว่าเขาพยายามเต็มที่แล้ว เต็มที่แล้วนะครับ เพราะนั้นแล้วผมขอคุยกับทางก้าวไกลก่อนนะครับวันนี้ว่าแนวทางจะเป็นยังไง
มีอะไรจะไปแนะนำไหมฮะเพื่อที่จะให้ได้เสียงเพิ่มครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าการโหวต เป็นไปอย่างวันที่สิบสามและจะโหวตวันที่สิบเก้าอีกเนี่ยถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีข้อมูลใหม่หรือไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมคิดว่าการโหวตน่าจะเป็นลักษณะ ใกล้เคียงกับการโหวตวันที่สิบสามนะคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ
แล้วท่าทีของก้าวไกลเมื่อวานนะฮะที่อภิปรายกันส่วนใหญ่อะพุ่งเป้าไปเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นหลักเลยอะฮะ
ครับ
ควรปรับท่าทีไหมฮะถ้าจะให้ได้เสียงเพิ่มขึ้น
ผมคงพูดแทนก้าวไกลไม่ได้นะครับในเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวานมีการสอบถามในรัฐสภาหลายครั้งนะครับ ซึ่งทางก้าวไกลก็ยังไม่ได้แสดง ความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรนะครับคงเป็นเรื่องที่ก้าวไกลจะต้องคิดเองนะครับอันนี้ครับผมคงตอบแทนไม่ได้
สวหลายคนเขาก็สะท้อนออกมาแล้วว่าเพดานหนึ่งหนึ่งสองมันสูงเกินไปมันเป็นอุปสรรค
ประเมินไหมคะว่าการเสนอชื่อ
สำคัญเลยที่ทำให้สวไม่สามารถที่จะโหวตให้คุณพิธาได้
ครับ
คุยเย็นนี้เนี่ยจะไป
จะเอาไปคุยด้วยไหม
จะไปคุยกับก้าวไกลไหมคะว่าถ้าเกิดอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยเพดานมันควรจะลดลงมาอีกนิดนึง
คงจะคุยกันในหลายหลายๆประเด็นนะฮะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลักก็คือเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย นะครับซึ่งซึ่งผมว่าทางก้าวไกลรู้โจทย์แล้วนะครับ
จะให้น้ำหนักไปทะไปเรื่องเนี้ยมากมากกว่าเรื่องอื่นๆเลยไหมคะ เพราะถือว่าเป็นเป็นเป็นใจความสำคัญที่สุดเลยในตอนเนี้ยที่เขานำมาเป็นการตั้งข้อครหาที่
อืม
ไม่ยกมือโหวตให้กับคุณพิธาค่ะ
อืม ก็ก็คงมีการพูดคุยกันนะในช่วงเย็นนี้ในประเด็นนี้
ประเมินเรื่องการโหวตรอบสองเนี่ยค่ะ
ตะกี้
จะมีคนที่จะเสนอรายชื่อแข่ง โดยเฉพาะมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเสนอรายชื่อของพลเอกประวิตรกังวลไหมคะ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ แปดพรรคร่วมต้องนำมาประเมินร่วมกันนะครับว่าเพราะขณะนี้ก็ทราบว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ นะครับในการที่จะรวบรวมเสียง นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมผมเรียนว่า ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นได้ นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่ จะต้องมีการพูดคุยกันนะฮะหลังจากที่สองพรรคได้คุยกันแล้ว ก็จะต้องหารือกันในระดับแปดพรรคอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ณตอนนี้ฮะการเสนอรอบสองยังเป็นชื่อคุณพิธาคนเดียวเหมือนเดิมไหมฮะในซีกแปดพรรค หรือจะมีคิดมุมอื่นไหมครับ
ขอให้ได้ข้อสรุป ในในเร็ววันนี้ก่อนนะครับ คือ
หากท้ายหากท้ายที่สุดแล้วโหวตครั้งที่สองก็ไปต่อไม่ได้โหวตครั้งที่สามเนี่ย คือคุณประเสริฐคิดว่าก้าวไกลควรจะยอมถอยให้แคนดิเดตพรรคอื่น ได้มีโอกาส ให้โหวตบ้างไหมคะเพื่อเป็นทางรอดของทางฝั่งแปดพรรค
อืม ขอให้พูดคุยกับทางก้าวไกลก่อนนะครับว่าว่า ควรจะทำยังไงต่อไปนะครับอันนี้อาจจะเร็วเกินไป ที่จะให้ความเห็นนะครับ
ครับโอเคครับ
นะครับ
ที่เรื่องเสนอยติซ้ำนี่กังวลไหมคะเพราะถ้าเกิดเป็นชื่อคุณพิธาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไปขัดกับข้อบังคับอะ
คือถ้าดู ถ้าดูข้อบังคับดีๆนะครับจริงๆแล้วมันมีข้อท้ายว่าเป็นอำนาจของประธานนะครับในการที่จะวินิจฉัย ถ้าการเสนอยตินั้นนี่มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปหรือมีข้อมูลที่เปลี่ยนไปนะครับ ผมคิดว่าอำนาจประธานเนี่ย คงจะชี้ได้นะครับเรื่องนี้คิดว่าไม่น่าเป็นอุปสรรคนะครับ
ยังมั่นใจว่าประธานก็จะให้ให้
จะเปิดทางให้ใช่ไหมคะ
จะเปิดทางให้คุณพิธาได้มีโอกาสหรือว่าให้แปดพรรคได้มีโอกาสเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ครับก็ก็อยู่ในดุลพินิจของท่านประธานแล้วกันนะครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุยกัน
สวัสดีท่านผู้ชมแฟนข่าวสำนักข่าวราษฎรที่เคารพนะครับขณะนี้ผมรายงานสดอยู่ที่พรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่พรรคก้าวไกลมีกำหนดการ นะครับหลังจากที่ จะไปยื่นกฎหมายการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกนะครับ คุณประเสริฐจันทรรวงทองก็ระบุนะครับว่าการยื่นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเคยยื่นแล้วสองครั้งก็ถูกสวนะฮะ ลงคะแนนดังกล่าวเนี่ยไม่ผ่านท่านผู้ชมครับก็ต้องเป็นฉากทัศน์ต่อไปเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะครับว่าความคืบหน้าความเคลื่อนไหวจะเป็นกันอย่างไร
เป็นไปไม่ได้โดยโดยลักษณะของภูมิใจไทยเขาจะไป
ครับ โดย คุณประเสริฐนะครับก็ได้ กล่าวถึงในวันนี้ช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทางพรรคก้าวไกลโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนจะนัด เลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรรวงทองไปพูดคุยกัน ห้าโมงเย็นนะครับแต่ยังไม่รู้สถานที่ว่าที่ไหนนะครับเดี๋ยวถ้าทาง แกนนำหรือว่าทางสื่อสารของพรรคนั้นได้มีการแจ้งนะครับก็คงจะได้ไปติดตามข่าวกันเพราะว่านี่เป็นประเด็นสำคัญท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยครั้งแรกนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภานะครับ ทาง นะครับพรรคก้าวไกลมีความเคลื่อนไหว คือการ จะไปยื่นนะฮะต่อประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์ในการ แก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ทางพรรคเพื่อไทยก็มีความคิดเห็นนะครับต่อกรณีนี้นะแล้วก็เบื้องต้นนั้นต้องรอติดตามกันว่านะฮะ การเจรจาพูดคุย นะครับในเรื่องของการเกี่ยวกับ การดำเนินการนะครับการแก้ไขมาตราตรงนี้สถานการณ์ฉากต่อไปจะเป็นอย่างไรโดยคุณประเสริฐระบุว่า
ต่างคะแนนจากครั้งเมื่อวาน
นะครับ
มันมันรู้อยู่แล้วว่าสวโหวต
ระบุว่าการดำเนินการนะฮะการโหวตเมื่อวานนี้ในเรื่องของการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรหรือไม่อย่างไรนั้นนะครับก็ต้องดำเนินการให้ทาง คุณ ทางก้าวไกลเป็นผู้ตอบท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวนะฮะบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเรามาอัปเดตข่าวในวันนี้นะครับผมมาติดตามข่าวกันที่ พรรคเพื่อไทยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการโหวตเลือกนายกกัน ซึ่งเบื้องต้นผลการออกมาสวก็ไม่ได้มีความเห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกในรอบแรกซึ่งพรรคก้าวไกลจึงนะครับเสนอการแก้ไขกฎหมาย
อาจจะมองข้ามช็อตไป
นะการแก้ไขกฎหมายมาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกแล้วก็ให้การโหวตเลือกนายกนั้นเป็นการโหวต ด้วยการใช้สภาล่างก็คือสภาสสนะครับในการโหวตก็คือปิดสวิตช์กันไปก็ต้องรอดูครับว่า นะก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเนื้อหาสาระทาง พรรคก้าวไกลจะมีความมั่นใจในการแก้ไขกฎหมายมาตราสองเจ็ดสองกันอย่างไรท่านผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับรายงานสดกันอยู่ที่ ที่ทำการ โอ เอ ไอ Tower นะครับพรรค เพื่อไทยนะครับโดย การดำเนินการในวันนี้นะครับฉากการเมืองตั้งแต่หลังช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ ต้อง
ครั้งที่สองก็อาจจะไม่ได้แล้วตอนนี้อาจจะเตรียมตัวเตรียมใจไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
มันเป็นการส่งสัญญาณของปิยบุตรเลยไหมคะอาจารย์ปิยบุตรน่าจะมองเหมือนมองเกมออกไหมคะ
ก็นั้น ก็ก็ก็ในฐานะที่ท่านเป็นคนหนึ่งนะที่ที่แสดงความคิดเห็นแล้วแล้วก็เป็นเป็น ส่งส่งผลต่อพรรคก้าวไกลเนี่ยผมคิดว่า คำพูดของอาจารย์ปิยบุตรนี่ก็ ก็ค่อนข้างจะ ต้องรับฟังเหมือนกัน นะครับมีน้ำหนักเหมือนกัน
แต่
นะ
เหมือน
มันมันมีความเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าเกิดแบบแกพ้นอะไรลักษณะนี้ เพราะว่าทุกครั้งที่แกพ้นมันมันเหมือนเป็นการ
หรือว่ามันมีนัยยะอะไร
ไม่ไม่แต่ต้องเข้าใจว่าอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยเป็นอยู่ในคณะก้าวหน้าไม่ได้อยู่ในพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าจะให้ แน่นอนต้องฟังความคิดเห็นของหัวหน้าพรรคหรือเลขาธิการพรรคหรือคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่จะสื่อออกมา
อืม
ในความเห็นส่วนตัวพี่ประเสริฐมองว่าเป็นไปได้ไหมแล้วเพื่อไทยจะยังไงต่อในถ้าถึงถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะถ้าก้าวไกลเขายอม
เอ่อถ้าก้าวไกลเขายอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเพื่อไทยจะยังไง
ขอขอจริงๆไม่มีแผนสอง เพียงแต่จะคุยกันวันนี้ จะคุยกันวันนี้ว่าจะต้องเอาไง
จะเอาความเห็นของเพื่อไทยจะเอาความเห็นของอาจารย์ปิยบุตรไปเป็น ไปเป็น
ก็คงต้องเอาทุกความเห็นเอาทุกความเห็น
ข้อสอบถามด้วยไหมคะ
ทุกความเห็นที่ ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็หลังจากคุยกันสองพรรคแล้วเนี่ยก็ต้องไปแจ้งแปดพรรคด้วยนะ
อืมว่าแปดพรรคจะเอาตามที่
อ่าต้องให้เกียรติอีกอีกทั้งหมดแปดพรรคด้วย
อย่างอย่างใน
นะ
เอ็ม โอ ยู เนี่ยคือมันมีข้อตกลงว่าต้องให้ถึงที่สุด
อ่าทีนี้ไอ้คำว่าถึงที่สุดนี่มันมันขนาดไหนเนี่ย
เมื่อวานนี้ได้คุยกับสวเขาสวบอกว่าคือเขาก็ติดใจในเรื่อง เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ไม่มีการระบุเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองแต่ก้าวไกลเขาก็จะเหมือนไปดำเนินการของเขาเองอันนี้เขาห่วงอันนี้เพื่อไทยจะ
ครับ เอ็มโอยูมันมีสองฉบับฉบับแปดพรรคกับฉบับสองพรรค ไอ้ฉบับแปดพรรคเนี่ยมีอาจจะมีถ้าพี่จำได้เหมือนมันมีตอนท้ายหนึ่งว่าถ้าการจะเสนอที่นอกเหนือจากนี้ ก็เป็นเรื่องเฉพาะ ที่พรรค ก้าวไกลจะไปดำเนินการเองไม่เกี่ยวกับพรรคอื่นพรรคอื่นขอสงวนสิทธิ์ไม่ร่วมด้วย
อืม อืม
นะก็จะเป็นประเด็นประมาณนี้ก็
เออ เออเขาคงกลัวว่าเขาอาจจะกลัวว่าหนึ่งหนึ่งสองสุดท้ายที่สุดแล้วก้าวไกลจะไปดำเนินการเองโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ขอมติของอีกเจ็ดพรรค
อืม
อืม
อันนี้มันจะเป็นอุปสรรคใหญ่เลยไหมคะ
อืม
เพราะว่าก้าวไกลเขาก็มี แนวทางอยู่แล้วเรื่องนี้
ก็ อันนี้ไม่ทราบนะบอกตรงอืมอืม
เหนื่อยใจไหมคะพี่ประเสริฐพอพอหลังจากเสร็จจากเมื่อวานแล้วเนี่ยดูแล้วนี่คือแบบสองเดือนแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าดูแล้วกำแพงที่ก้าวไกลต้องข้ามก้าวข้ามไม่ได้คือร้อยสิบสอง
อืม
นะเพราะว่าทางสวเองหรือพรรค ขั้วเก่าเนี่ย เขาก็พูดประเด็นนี้เป็นเสียงเดียว
อืม
นะครับทั้งสวด้วยทั้งอะไรด้วยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ก้าวไกลต้อง กลับไปทำการบ้านใหม่ นะโอเคนะ
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ ขออภัยที่
ก็นะครับเป็นเรื่องของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับที่ทางเลขาธิการก็ระบุว่าต้อง นำความเห็นของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลก็มารับฟังด้วย
เนี่ย ได้นัดหมายกันแล้ว สถานที่เรียบร้อยแล้วแต่พี่ขอ
อ๋อ
ก็บอกบอกตรงๆนะนะ
นะครับ
เพราะว่าอยากคุยเป็นงานส่วนตัวกัน ไม่งั้นออกมาถ้าเจอพวกเรา